กันง่าย ๆนะครับ ผมนี่เป็นปรากฏการณ์นะครับ นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับพี่ๆ
อันนี้คือตายในหน้าที่
ถือว่า มีการฝึกฝนนะครับ อย่างชำนาญนะครับผม นะ เห็นไหมครับ มีการถือขวดด้วยนะครับผม นี่ ธรรมดาโลกไม่จำนะครับผม
ไม่รู้เรื่องหลับจริงหลับ
ไลฟ์สดยังไม่จบเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ขอ ขอบคุณแล้วก็ลาพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับผม
ฮะ เอาอีหลีที่นี่
ขอบคุณที่ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ปู่มหา
หลับเร็ว
ฮะ
มุนีนะครับพระอินทร์เรียกเข้าเฝ้าใช่ครับผม
ฮะ
พระอินทร์คอมาด่วนนะฮะคอมาด่วนนะครับ
อ่า
เพราะว่า ไม่
ไอ้แม่มึง
พระอินทร์บอกว่าเนี่ยเลยเวลามานานแล้วนะครับผมนะฮะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านจริงๆนะครับ เดี๋ยวยังไง ท่านที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์รีอาในนามปู่มหามุนีก็รบกวน confirm ออเดอร์เข้ามาอีกทีหนึ่งเนาะท่านที่
เดี๋ยว เป็นอะไร
confirm ออเดอร์แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผม
อย่าเสียงดังสิเดี๋ยวเขาตื่น
นะครับผม
ไม่เขาไม่ตื่น
ก็วันนี้นะครับผม
เขาไม่ตื่น อีแล้วเขาจะเราจะปล่อยเขาเงี้ยเหรอ
ทีมงาน VR นะฮะแล้วก็
นอนนี่แหละ
พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับผมก็ดีใจนะครับดีใจที่โปรสานฝันเพื่อบ้านปู่มุนี
พี่แล้วทำไมถึงกำขวดเนาะ
ครบ 2,000 กล่องในวันดีวันนี้นะฮะเป็นวันพระใหญ่วันวิสาขบูชาด้วยนะครับผมก็
เออ เอวังด้วยประการอะไรนะตอนนี
ขอให้บุญกุศลนี้นะครับผม้แผ่ไพศาลไปถึงพี่ๆทุกท่านทั่วโลกเลยนะครับผมเอาเป็นว่า
เออตอนนี้นะ FC ทุกคน พี่สู้กำลังนั่งสมาธิอยู่นะวันพระใหญ่นะ FC เนาะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
นะ ต้องไม่ต้องถือขวดน้ำ
พี่ติดต่อไปแล้วนะคะรีอาคุณพี่ไบรอันแทม
เออ เออ
ติดต่อแล้วใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืม
ติดต่อที่รีอาแล้วนะฮะพี่ไบรอัน
ติดต่อบอพี่ติดต่อบอสโนแล้วค่ะ
ติดต่อยังครับ
ติดต่อแล้วค่ะ
โอเค ติดต่อแล้วนะครับ ขอบพระคุณคุณพี่มากนะครับ bye bye ค่ะทุกคนดีใจด้วยกับโปรนะครับ ผมสาธุสาธุนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆนะฮะ
พี่นัทฝากโบต่อไปด้วยเด้อ ปิดแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่ก็ต่อไปก็คง เดี๋ยวพี่นัทคงมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมว่ามีภารกิจอะไรนะครับ
จับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วเราจะฮะพี่ตาเราจะเอาไงกับเขา เนี่ย
เองแค่เด็กอยู่
ปู พี่ไบพี่ไบ
อันนี้
พี่ตากล้าเรียกไหม
พี่ไบอันคือลูกค้าสิงคโปร์ใช่ไหมคะ
ไม่รู้
ฮะ
ใช่แต่ว่า พี่แอน
กล้าเรียกไหม
พี่แอนอยู่ประเทศอะไรไม่รู้ก็เหมาอยู่เหมือนกันนะเหมาชนกัน
โอเคครับ
พี่ตา เอาไงกับเขาดิ
อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเป็นประสบการณ์ของ
เป็นไร ฮะ
นักรบ
เหรอ
นะฮะเป็นประสบการณ์ของนักรบเวลาเขาออกรบเนี่ย
เขาเรียกว่า
เวลาหลับลานอนเนี่ยเขาอาจจะหลับบนต้นไม้ไง
อืม
เนี่ยท่าเนี่ยต้องนิ่ง
นิ่งงี้เลยเหรอ
ห้ามขยับเพราะว่า
อืม
เอาเลยอะ
ข้าศึกจะรู้ตัวนะครับ
ไม่แล้วเราจะปล่อยเขานอนเงี้ยเหรอ
นะ
เราจะปล่อยพี่เขาอยู่เงี้ยเหรอ
เอาไว้วันหลังก็ได้เดี๋ยวไว้วันหลัง
ใช่ใช่
ฮะปู
ไว้วันหลัง
ปูจัดการหน่อยสิเนี่ย
มันเป็นการเข้าฌานวิธีหนึ่ง
ฮะ
เนี่ยเอาไง
ใช่ครับมันเป็นวิชาขั้นสุดยอด
ใช่
วันแนนฮะจะเอางี้จริงๆเหรอคืนเนี้ย
แต่ฉันรู้เรานอนแล้วเราไม่ไหวแล้ว
ฮะ
จะเอางี้จริงๆเหรอ
นอนแล้ว เดี๋ยวลงเพื่อ
เอาเขาไว้ตรงนี้แหละ
เอาไว้เขาไว้ตรงเนี้ยเหรอ
วันนี้วันพระ อยู่ตรงนี้แหละปิดไฟเราทีนี้
เขาปิดไฟแล้วเด้ สู้
ดีนะเป็นขวดอันนี้
สู้ เอ๊ะหลับจริงหรือหลับหรอตุ้มหมูตุ้มหมู
ย่า
ความหวังอยู่ที่ตุ้มหมูคนเดียวลูก ฝุ่น พี่ตาเอาไงดีเรา
บ้าบ้า
เราต้องสตาร์ฟเขาไว้นี่แหละพี่
แล้วข้าก็ตื่นมาเขาไม่ตกใจหรอไม่มีใครอยู่ข้างล่างสักคนนะ โอ้ยชีวิตนะพี่เนาะนี่ โอ้โหทำหน้าที่ได้สุดยอดเลยเวลานอนนะคะของพี่สู้มาเยอะเลยตุ้มหมู ลุงสู้ไปเร็วๆตุ้มหมู บอกลุงสู้ไปนอน ปล่อยก็แต่ท่านดูเลยเราจะทำยังไงนะ